โอเคครับ วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับในช่องNUZEROกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น ตัวฮันนี่บีนะครับ คลิปที่แล้วเราสัญญาว่า 3 ตัวบทบาทที่ผมยังไม่มีนะครับ ผมจะมาเก็บคุกกี้แล้วเล่นให้หมดนะครับ ตัวแรกที่ผมเก็บได้ก็คือฮันนี่บีนั่นเองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นให้ดูกันนะครับ โอเคนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้NUZEROกันด้วยนะครับ มุ่งสู่ไปถึง 1,000 sub ไปด้วยกันนั่นเองนะครับ โอเค ไป เราไปดูกันเลย มันจะฮาจะเกรียนสักแค่ไหน ไป let's go โอ้ย ผมหยิบฮันนี่บีมาทำไมผมไม่ได้เป็นวะ โอเคครับ คลิปนี้ไม่ต้องเล่นแล้วครับฮันนี่บีอ่ะ คลิปนี้ไม่ต้องเล่นฮันนี่บีแล้ว เอาจริง ดู โอ้ เสียงอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยผมหมอครับ ผมหมอครับ เฮ้ย เฮ้ย คุณแย่งหน้าที่ผมไหมอ่ะ เดี๋ยวผมตกงาน เฮ้ย เดี๋ยวผมตกงาน เดี๋ยวผมตกงาน โอ้โห คุณอย่ามาแย่งหน้าที่ผม เดี๋ยวผมตกงาน เฮ้ย คุณผมค้าง เฮ้ย โอ้โอเค ไม่ค้างอะไม่ค้างอะ นี่ อ้าว เฮ้ย มึงแปลกๆแล้วไอ้เขียว มึงเป็นไร มึงบอกคนดูมา บอกคนดูมา ไปสีน้ำเงินทำหน้าที่มั่ง สีน้ำเงินทำหน้าที่เลยสีน้ำเงิน ผมทำงานไปแล้ว คุณทำมั่งดิ คุณอย่าอู้
เป็นฆาตกร
เฮ้ย ผมบอกว่าคุณอย่าอู้
เป็น แน่
โอ้ ผมทำเองก็ได้วะ ผมทำเองก็ได้วะ
ทำแผลไปกันเจทำแผล
สีน้ำเงินกดชุบหน่อย ผม skill cooldown เฮ้ย ผมโดนสาบเอ้า
ย้อนเวลาย้อน
ย้อนพี่เอ้ย ชุบผมหน่อย ชุบผม ไอ้เหี้ยใครแม่งกดวะ ผมฟังไม่รู้เรื่อง ไมค์เขาโคตรเบา สวยฮันนี่บี ในที่สุดก็ได้เล่น โอ้โห จนกว่าจะได้เล่น ฮันนี่บีคือไม่ต้องเอาอะไรไปก็ได้นะ เอาไปเกาะคนอื่นนะ เกาะทำมาหากินอะไรเงี้ยครับคนดู เฮ้ย เราลืมปิดไมค์อีก เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ
ฆ่าคุณได้
อะไรครับ ผมเป็นฮันนี่บีครับ มาฆ่าผมครับ มาเดี๋ยวผมเกาะ ผมตามคุณไปอ่ะ คุณมา อ้าว เอ้า เกาะคนอื่นแล้วเสียงมันหาย อ้าว เฮ้ย ไปสีชมพู ทำอะไรเนี่ย เขาไม่น่าได้ยินเสียงผมนะ ฮัลโหลครับ มีใครได้ยินเสียงผมไหม มีใครได้ยินไหม เฮ้ย สีชมพูเป็นไรนี่ เฮ้ย สีชมพู เฮ้ย ผมเกาะถูกคนไหมเนี่ย เฮ้ย sniper เอาแล้วว่ะ โอ้ย มีคนตายแล้วหนึ่ง ไปรีสีชมพู กด speed ไปหาพี่เสือกเร็ว นี่ไงสีชมพู เห็นศพไหม สีชมพู มันมีหมอไม่ใช่เหรอ
เป็น ไอ้ที่เป็นครับพี่น้อง เป็นคำน้อง
ผมเป็นอาญาครับผมเป็นอาญาผมเป็นอาญาเกาะสีชมพูอยู่ผม support สีชมพูผมเป็นอาญานะ มาไปตีป้อมกันสีชมพู ไปตีป้อม ไม่มีใครได้ยินเสียงผมหรอกนะผมว่า ไปสีชมพูไปตีป้อมกันมาทำอะไรตรงนี้สีชมพู โอ้ผมเกาะผิดคนแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะกด เดี๋ยวเราคนอื่นกดแล้วผมจะให้ทุกคนโหวตสีชมพูออกนะ แล้วเขา AFK ทำไมนี่ไปสีชมพู ไปตีป้อมไปตีป้อมเลยสีชมพูไปตีป้อม
เฮ้ยทำไมเจอศพเร็วจังอะ
น่าหน่อยดิทำไมเจอศพเร็วจังอะ กับดักก็ไม่มี
พอดีสีน้ำตาลเข้ามาจริงๆสีน้ำตาลเขาเป็นนายอำเภอแต่เขายิงผมผิดอ่ะ
ใครก็ได้โหวตสีชมพูออกไปหน่อยครับผมไม่ โหวตสีชมพูออกไปหน่อยครับผมไม่อยากเป็นอาญากับสีชมพูแล้วครับผมขี้เกียจ support สีชมพูแล้วโหวตสีชมพูออกไปผมจะไป support คนอื่น ไปครับทุกคนโหวตสีชมพูไปครับผมจะไป support คนอื่นครับผมจะไปเกาะหัวคนอื่นผมเป็นอาญา โหวตสีชมพูไปครับโอ้โห ไม่ทำอะไรเลยครับไม่ตีป้อมด้วย ผม support ผิดคนน่ะ
มันไม่ใช่เกม มันไม่ใช่เกมตีป้อมมันคือเกม Super Sus
โอ้ยอย่าเถียงโอ้โหมันมีให้ตีป้อมอย่าเถียง
มันไม่ใช่เกมตีป้อม มันไม่ใช่เกม
เดี๋ยวเราจะให้สีชมพูออกนะครับทุกคน ข้อหาไม่ทำอะไรเลย นะครับ <laughs> เอ้ยคนดูไม่ต้องห่วงนะอันนี้โหมดธรรมดานะคือเล่นแบบสนุกสนุกขำๆนะไม่ใช่แรงนะ <laughs> เฮ้ย โอ้ยสีชมพูทำอะไรอีกแล้ว ผมกอดผิดคนจริงอะยิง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  อย่างนั้นแหละ
เลย ผมกำลังย้อนเวลาผมจะย้อนเวลา
ไม่ต้องย้อนครับผมไม่ต้องย้อนครับฟังผมครับไม่ต้องย้อนครับผมเป็นอาญาผมไม่อยากเกาะสีชมพูครับ
สีมิ้นเป็นสีเขียวมิ้นเป็นสีเขียวมิ้นเป็น
เฮ้ยผมเป็นฮันนี่บี
กูไหนมันเป็น sniper กันแน่เนี่ย sniper มันออกมาทุกครั้งเลยเนี่ย
ไหนใครคนดีไหนใครคนดีอย่าผมไปด้วยผมเป็นฮันนี่บีผมจะไปเกาะคนใหม่ เอ้ยไม่ใช่ดิผมเป็นอาญาผมเป็นอาญา
สีเขียวมิ้นเป็น
มันไม่เรียกว่าอาญามันไม่เรียกว่าอาญามันเรียกว่าฮันดี้บี
เกมนี้มันเกม ROV ครับอย่าเถียงผม
มึงเชื่อมึงติดค่ะ
ROV เนี่ย
กูคิดว่าไอ้สีฟ้านี่มันติด
ROV
ติดอะไรอันนี้แน่นอนเลยอ่ะ
ซุปเปอร์ฟ้า
<laughs>
มันติด ROB แน่นอนเลยกูไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมไม่ได้ติดผมไม่ได้ติด
พูดว่า ROB
ผมมาทำคอนเทนต์
มึงก็ทำคอนเทนต์แบบเงียบๆคนเดียวดีไม่ใช่ทำกับคนอื่น
อ้าวก็ผมปั่นคนนะผมผิดอะไรอ่ะ เข้าใจแหละเป็นผมมันผิดทุกตรงอ่ะ
คนเดียว sniper sniper มายิงไอ้สีฟ้ามิหน่อย
โอ้ยอยากโดนจังเลยอ่ะมายิงสักทีเถอะ มายิงเหอะครับมายิงเหอะครับไหนครับ sniper อะครับอยากโดนอ่ะ ไหนไหนไป
แต่ผมไม่ใช่ sniper
ไปไปยิงสีขาวเลยครับเนี่ยผมอยู่กับสีขาวอ่ะ ผมเป็นนี่เนี่ยอาญาครับ
อย่า
ยิงสีขาวเลยครับเนี่ยมันอยู่กับผมเนี่ย sniper ครับยิงเลยครับ sniper ครับยิงครับยิง sniper ยิงครับยิง sniper ยิงมา
โอ้แล้วคุณจะมา ไอเนี้ย
เอาผมผิดอะไรอ่ะ
ทำไมมันตายเร็วเกินขนาดนี้
เฮ้ยเชื่อผมเอาสีม่วงไป
sniper มึงบอก สีฟ้ามินไม่ใช่หรอไม่ใช่ค่ายสีเขียว
ถ้าอยากฆ่าผมก็ฆ่าสีขาวก่อนนะครับ <laughs> เอาม่วงไปครับเอาม่วงไปครับ
บอกให้ sniper เถอะมึงบอก sniper เถอะสีฟ้ามินมึงบอก sniper เถอะเพราะ sniper รู้
เฮ้ยผมอยู่กับสีขาวครับอยากฆ่าผมฆ่าสีขาวกันเลย
ทำไมต้องมาอยู่กับผมด้วย
เอาผมรักคุณไงครับ เองเคยดู YouTube ช่องอะไรมั่งอ่ะไหนเองพูดสิ เฮ้ยได้ยินผมไหมเนี่ยเฮ้ย
เนี่ยพึ่งน้อย
อะไรอะครับคุณก็บอกมาดิครับคุณดูช่องอะไรมั่ง
นั่นแหละ
เอาคุณดูแค่นี้เองเหรอทำไมคุณไม่ดูช่องผมอ่ะคุณไปดูช่องผมด้วยอย่าผมเอาคุณลง คุณไปดูช่องผมด้วย
แล้ว คืออะไรอ่ะ
แต่ ชื่อตามชื่อเลยครับตามชื่อเลยครับแต่ก็ต้องรอแบบ 3-4 วันนะผมขี้เกียจตัดคลิป
หนึ่งนะ นะ
รอสัก 3-4 วันนะครับผมขี้เกียจตัดคลิปครับไม่ใช่อะไร
ยูทูบอะไรยูทูบอะไรอ่ะ
NUZERO นูซีโร่ แปลว่านูซีโร่
อ๋อ โล่เหรอ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมไปพิมพ์หาก่อน
เดี๋ยวผมลงคลิปประมาณ 3-4 วันนะผมขี้เกียจตัดคลิป โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็น่าจะสนุกนะครับถ้าใครชอบแบบปั่นๆแบบกวนๆอย่างนี้นะครับก็บวก1มาได้นะหรืออยากให้ผมทำอีกนะครับแบบกวนๆปั่นๆอะไรเงี้ย นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ คลิปนี้น่าจะสนุกพอนะหวังว่าคนดูจะเยอะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
You're so lovely และมี butterfly ที่บินอยู่บนเธอ